ยิหวาดาตัง หลังจากที่หนุ่ยบาดเจ็บจากการถูกยิงจากพวกลูกน้องของทิมที่ตามมาฆ่าปิดปากถึงที่เขาพรม ลาซอจึงจะไปเอาใบสาบเสือมาช่วยห้ามเลือดให้หนุ่ย แต่จังหวะนั้นทั้งคู่ต่างได้ยินเสียงหัวเราะที่คุ้นเคยตามมาหลอกหลอนไม่หยุดทำให้ลาซอตัดสินใจพาหนุ่ยไปหาเสียงลึกลับนั้นหวังจะช่วยรักษาให้ กายเพชรรู้ว่าลาซออยากเรียนอาคมจึงอาสาจะช่วยสอนให้ ลาซอตกใจมากไม่คิดว่ากายเพชรจะช่วยสอนอาคมให้เขา ทำให้เขานึกถึงขนนกที่ทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์ของกายเพชรก่อนหน้านี้ และฝูงอีกาที่บินว่อนมาทำร้ายลูกน้องของทิม ก็เป็นเพราะอาคมของกายเพชรนั่นเอง ลาซอทบทวนเหตุการณ์ในอดีตจนเขาจำได้ว่ากายเพชรคือคนที่เจอในป่าตอนที่เขาออกไปล่าพญาหมูป่าและเป็นคนช่วยรักษาแผลให้ด้วย ทั้งยังถูกกายเพชรปั่นประสาท ถ้าเขาบวช ความฝันที่จะเป็นจอมขมังเวทก็ทำไม่ได้ลาซอพยายามหนีแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นแถมยังขอความช่วยเหลือจากกายเพชรอีก ลาซอต้องการให้กายเพชรช่วยรักษาแผลให้หนุ่ยกายเพชรจึงพูดเรื่องที่จะสอนอาคมให้กับลาซอ โดยบอกว่า เขาต้องการของบางอย่างเพื่อเซ่นบูชาครู ลาซอย้อนถามว่าอะไรเหรอครับ กายเพชรจึงชี้ไปที่ตัวหนุ่ย แต่ลาซอไม่ยอม กายเพชรจึงเปลี่ยนมาใช้กริดกรีดเลือดในตัวเขา ให้เข้าไปอยู่ในกายของลาซอแทนบอกไปว่าจำไว้นะเลือดกูอยู่ในกายมึงเพื่อชักนำและควบคุมลาซอให้เรียนอาคมมนต์ดำให้ง่ายมากขึ้น และในคืนนั้นเจ้าเมืองด้วงที่นอนอยู่จู่ๆเสือหวัดก็บุกเข้ามาทำร้ายบีบคอ พอรู้ว่าทางการตั้งค่าหัวตัวเองกับลาซอตั้งคนละ100ตำลึงเพื่อตามล่าตัวในคดีฆ่ายกครัวครอบครัวขุนยอดทำให้เสือหวัดเข้าใจว่าเป็นฝีมือของเจ้าเมืองด้วงและขุนแพ่งที่โยนความผิดให้กับเขาและลาซอ ให้ต้องกลายเป็นแพะรับบาปเสือหวัดโกรธแค้นจึงเข้าไปจัดการเจ้าเมืองด้วง ที่ใส่ร้ายเขากับลาซอแต่แล้วกลับถูกพวกของขุนแพ่งและเสือผุด รวมถึงแพะเข้ามาช่วยเจ้าเมืองด้วงเอาไว้เสือผุดกับแพะจึงใช้โอกาสนี้คิดกำจัดเสือหวัดด้วยคน เสือผุดจึงบอกเรื่องที่เขาลวงลาซอให้ร่วมมือฆ่าขุนยอดพร้อมแหวกเสื้อให้ดูที่หน้าอกของเขา จนเสือหวัดได้เห็นว่า เป็นไอ้ยอดที่พ่อเฒ่าขลัวพุทธเคยสักยันต์ให้ จึงย้อนถามว่านี่มึงฆ่ายอดเหรอ เสือผุดพูดออกมาอย่างไม่สำนึก บอกว่าทำไมกูจะฆ่าคนอย่างไอ้ยอดไม่ได้วะ เสือหวัดแค้นเสือผุดเป็นอย่างมาก ที่กล้าโยนความผิดให้เขากับลาซอ ทำให้เสือหวัดคิดจะเอาคืน กุดหัวเสือผุดให้ได้ จึงท่องคาถาเพื่อจะจัดการกับเสือผุด แต่แล้วแพะกลับใช้ปืนยิงหม้อที่ใส่เลือดหมาดำจนแตกไหลออกมา ตกใส่หัวเสือหวัดเข้าไปเต็มๆ เพื่อล้างอาคมของเสือหวัด ทำให้อาคมเสื่อม เสือหวัดจึงตัดสินใจใช้วิชาล่องหนหนีออกมา ก่อนจะใช้กริชกรีดยันที่หน้าอกออก เขาร้องโหยหวนออกมาอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานเป็นที่สุด ไม่ต่างจากตอนที่ขุนยอดถูกเสือพุทธเอายันที่หน้าอกไป เสือหวัดเจ็บใจมากที่ไม่สามารถล้างแค้นให้ขุนยอดได้ ส่วนเยี่ยมก็ได้มีโอกาสเข้ามาในถ้ำเพื่อศึกษาวิชาตำราไสยเวท แต่ในระหว่างฝึกสมาธิ จิตที่ยังคงมีความแค้นก็เกิดฟุ้งซ่าน เห็นภาพลวงตาปรากฏวิญญาณของคนที่เขาเคยรู้จัก ตามมาหลอกหลอนจนได้ พ่อเฒ่าขลัวพุทธที่รู้ว่าเยี่ยมยังคงไม่ล้มเลิกกลับไปแก้แค้นลาซอกับเสือหวัด จึงพยายามเตือนสติให้ดับความแค้นลง แต่เยี่ยมกลับบอกไปว่า ทุกข์ของกระผมจะดับลงได้ ก็ต่อเมื่อพวกมันได้รับผลกรรมตอบสนอง ทำให้พระเฒ่าขลัวพุทธยังไม่สามารถสอนวิชาอาคมให้กับเยี่ยมได้ เพราะในใจของเขานั้นยังมีมิจฉาทิฐิอยู่ เยี่ยมที่มีเป้าหมายต้องการแก้แค้น จึงตั้งใจฝึกวิชาอย่างเอาจริงเอาจัง แต่ในระหว่างฝึกฝนวิชาไสยเวท มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะจิตที่ยังคงฝังแค้น เยี่ยมก็ดันนึกถึงใบหน้าของเสือหวัดขึ้นมา ในเหตุการณ์ฆ่ายกครัว เพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่าเสือหวัดกับลาซอเป็นคนทำ กิเลสบังตา กรรมบังใจ ทำให้จิตใจที่ตั้งมั่นเผลอหลุดออกไป เยี่ยมจึงต้องตั้งสติขึ้นมาใหม่ โดยไม่มีทิฏฐิเข้ามาครอบงำ เยี่ยมลองฝึกฝนวิชาอาคมแถวน้ำตก แต่จิตที่วอกแวกก็ทำให้เขาถูกพวกผีปั่นป่วน ผีป่านางไม้เข้ามาคอยขัดขวาง โดยแปลงกายเป็นยี่หวาเข้ามาหาเขา หวังยั่วยวน ทำทีจะจูบ ให้เขาตกหลุมพราง จนเขาถูกทำร้าย แต่เขาก็พยายามใช้คาถาปราบผีตนนั้นให้ถอยหนีไปได้ ส่วนเดือนกับดวงใจ ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่เดือนไม่เคยไว้ใจขุนแพ่งและเสือผุดเลย ที่มาร่วมมือกับพ่อของเธอ เพราะกลัวว่าวันหนึ่งมันจะนำความเดือดร้อนมาให้พ่อของพวกเธอเป็นแน่ ส่วนปั้นกับโนรีที่รู้ว่ายิหวาไปตามหาลาซอที่เขาพรม จึงมาบอกเนียมกับแช่มให้รับรู้ เมื่อเนียมที่ได้ฟังก็เกิดหัวเสียขึ้นมา เพราะเป็นห่วงยิหวามาก และคิดว่ายิหวากำลังจะลนหาที่ตายแท้ๆ จึงรีบส่งข่าวบอกให้เสือหวัดรับรู้ ในขณะที่ยิหวาก็ใช้คาถาแปลงกายมาในลุคผมสั้น และเดินทางมาถึงที่เขาพรมด้วยความรู้สึกผิด จึงพูดออกไปว่า ยิหวาขอโทษนะ ลุงเนียม ฉันแค่อยากเจอหน้าพี่ลาซอสักครั้ง จากนั้นยิหวาก็เดินเข้าไปในถ้ำหวังจะเจอพี่ลาซอ แต่กลับพบเยี่ยมแบบไม่คาดคิด เธอจึงตะโกนเรียกเขาว่าไอ้เบลอ ส่วนเยี่ยมก็ตกใจ เรียกยิหวาว่าอ้อร้อ สองคนโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก ที่ในที่สุดพวกเขาก็ตามหากันจนเจอ อย่างที่ยิหวาเคยบอกเอาไว้ว่า ถึงโลกจะกว้างใหญ่ หัวใจเราก็จะตามหากันจนเจอ ยิหวาบอกว่าเธอมาตามหาพี่ชาย ส่วนเยี่ยมก็บอกว่าเขามาเรียนวิชาอาคมที่เขาพรมกับพ่อเฒ่าขรัวพุทธ เพื่อแก้แค้นคนที่ฆ่าครอบครัวของเขา โดยที่ยิหวาไม่รู้ว่าเยี่ยมเป็นลูกชายของขุนยอดที่รอดชีวิตมาได้ ซึ่งเยี่ยมเองก็ไม่รู้ว่ายิหวาเป็นน้องสาวของลาซอ และมีพ่อชื่อเสือหวัด คนที่เขาเข้าใจว่าฆ่าครอบครัวของเขา เมื่อเยี่ยมที่แค้นใจและเชื่อว่าเสือหวัดกับลาซอฆ่าครอบครัวของเขา เยี่ยมจึงบุกไปหาลาซอเพื่อจะล้างแค้น บอกไปว่ามึงฆ่าครอบครัวกู วันนี้คือวันตายของมึง ลาซอที่ไม่กลัวจึงบอกไปว่ามึงกับกูได้เจอกันสักที มึงมีดีอะไร มึงก็งัดออกมา สองคนต่อสู้กัน แต่ลาซอก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ ถูกเยี่ยมคิดจะใช้มีดพร้าเตรียมจะฆ่าลาซอ แต่พ่อเฒ่าขัวพุทธกลับเข้ามาเตือนสติ เพราะรู้ดีว่าเยี่ยมกำลังแก้แค้นผิดคน แต่พ่อท่านก็ไม่อาจปริปากบอกความจริงได้ เพราะมันเป็นชะตากรรมของพวกเขา ส่วนเสือหวัดก็ผิดหวังที่ดั้นด้นตามหายิหวาจนถึงสำนักเขาพรหมแต่กลับไม่พบ ในขณะที่เยี่ยมกับยิหวาได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันอีกครั้ง พวกเขาต่างมีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ ขณะเดียวกัน ลาซอพี่ชายของยิหวา ความแค้นทำให้เขาค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ และกลายเป็นภัยต่อทุกฝ่าย ลาซอใช้อาคมที่กายเพชรสอนให้นำมาใช้ในทางที่ผิด ด้วยการทำเสน่ห์ใส่เดือน หญิงที่ตนเองหมายปอง แม้คิดจะหนี แต่ก็หนีไปไม่พ้น จนในที่สุดเดือนก็ตกเป็นของลาซอจนได้ เมื่อเยี่ยมที่ยังคงเชื่อว่าเสือหวัดกับลาซอคือคนที่ฆ่าครอบครัวเขา จึงพูดกับตัวเองว่าไอ้เสือหวัดกับลูกชายมันต้องชดใช้อย่างสาสม เยี่ยมจึงร่ำเรียนวิชาอาคมเพื่อไว้รอคอยวันเวลาที่จะได้ล้างแค้น จนวันหนึ่ง เยี่ยมจึงหาโอกาสบุกไปหาลาซอและคิดจะใช้ปืนยิงจนเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่จังหวะนั้นยี่หวาก็เข้ามาขวางไว้เยี่ยมจึงบอกกับยี่หวาว่าไอ้เสือหวัดพ่อของเองข้ายกครัวบ้านข้า ข้าเห็นกับสองตาข้าเอง ยี่หวาที่ได้ฟังจึงบอกกับเยี่ยมไปว่าข้าทนอยู่กับคนที่คิดจะฆ่าพ่อฆ่าพี่ชายของข้าไม่ได้หรอก เมื่อเยี่ยมรู้ความจริงว่ายี่หวาเป็นลูกสาวของเสือหวัดความแค้นที่ฝังลึกในใจ ทำให้เขาไม่อาจยอมรับความจริงนี้ได้ เยี่ยมเลือกตีตัวออกห่างจากยี่หวาและปล่อยให้ความโกรธเกลียดจากอดีตกลับมาครอบงำชีวิตอีกครั้งขณะที่ยี่หวาก็สับสนและเจ็บปวดกับการเปลี่ยนแปลงของคนที่เธอรัก ยี่หวาที่ไม่เชื่อว่าพ่อและพี่ชายจะฆ่าคนบริสุทธิ์ตายได้ จึงต้องพยายามหาทางพิสูจน์ให้เยี่ยมชายที่ตนรักได้รู้ความจริงเช่นกัน ยี่หวาจึงจะหาตัวคนร้ายเพื่อล้างมลทินให้พ่อให้ได้ ในขณะที่พ่อเฒ่าขรัวพุทธได้มอบลายแทงให้กับเยี่ยมลายแทงนี้จะนำเขาไปยังถ้ำเหล็กไหลไลโกกและบอกให้เขาใช้เหล็กไหลไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเยี่ยมนำลายแทงนั้นไปยื่นให้ยี่หวาดูและบอกว่าการจะไปที่นั่นมันอันตรายแค่ไหน แต่ยี่หวาคิดว่าเธอพร้อมจะเสี่ยงตายไปกับเขา ต่อให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเธอก็จะไปกับเขา เยี่ยมกับยี่หวาจึงเดินทางไปยังถ้ำเหล็กไหลไลโกกการเดินทางไปนำตัดเหล็กไหลออกมานั้นคนธรรมดาไม่สามารถทำได้ เนื่องจากมีเจ้าป่าเจ้าเขา คอยปกปักรักษาอยู่ และพร้อมจะเข้าทำร้ายผู้ที่เข้าไปเอาได้ทุกเมื่อ หากผู้นั้นไม่ใช่คนดีมีบุญหรือมีวิชาอาคมที่แก่งกล้ามากพอการจะนำเอาเหล็กไหลไปใช้นั้นจะต้องใช้น้ำผึ้งชโลมก้อนเหล็กไหล จากนั้นใช้ไฟลนเพื่อให้เหล็กไหลยืดตัวออกมากินน้ำผึ้งพร้อมกับเล่นไฟไปด้วย ลนไฟเหล็กไฟเอาไว้จนกระทั่งมีขนาดบางเท่าเส้นได้ถึงจะตัดให้ขาดออกจากกันได้ เยี่ยมเป็นคนที่มีบุญมากเป็นคนดีมีคุณธรรมถึงได้ครอบครองเหล็กไหล เมื่อเยี่ยมได้มันมาแล้วพระเฒ่าขรัวพุทธจึงทำพิธีเพื่อให้เหล็กไหลฝังเข้าไปอยู่ในตัวของเยี่ยม ในถ้ำพิธี เยี่ยมถอดเสื้อลงไปแช่น้ำว่านในรางยาพ่อเฒ่าขรัวพุทธสวดบทพานยักษ์โหยหวนอยู่บนแท่นหิน เยี่ยมขึ้นมาจากรางยาพ่อเฒ่าขัวพุทธเอามงคลด้ายสายสิญจน์ครอบบนหัวเยี่ยม จากนั้นก็ลองฝึกวิชาคงกระพัน ส่วนลาซอที่ฝึกวิชาอาคมใส่เวทมนต์ดำกับกายเพชรจนเก่งขึ้นจนเสือผุดเริ่มสงสัยจึงจะไปบอกแพะกับเจ้าเมืองด้วงลาซอจึงล้างแค้นเสือผุดเพื่อแก้แค้นที่โยนความผิดให้เป็นแพะรับบาปลาซอจึงปลอมเป็นแพะเอาหนังควายให้กินแล้วท่องคาถาบิดไส้ ทำให้เสือผุดตายคาที่ ย้อนกลับไปในวัยหนุ่มที่หน้าผา ยอดหวัดเนียมแช่มทั้งสี่วิ่งไล่ตามจับตัวเพชรตามมาจนกระทั่งถึงหน้าผาชันสูงฝูงอีกาบินว่อนวนเวียนอยู่รอบๆร่างของเพชร ในเขาพรหมทำพิธี พุทธกำลังทำพิธีสวดมนต์ให้หวัดยอดเนียมแช่มเพชรในวัยหนุ่มพุทธเสกข้าวเหนียวดำและว่านคงกระพันใส่ปากให้หวัด รวมถึงคนอื่นๆไล่ทีละคน จากนั้นทุกคนก็ถอดเสื้อลงไปแช่น้ำว่านในรางยาพร้อมกัน พุทธสวดบทพานยักษ์โหยหวนอยู่บนแท่นหิน หลังจากที่ทุกคนขึ้นมาจากรางยา พุทธเอามงคลด้ายสายสิญจน์ครอบบนหัวให้ทีละคน จากนั้นพุทธจึงชักปืนขึ้นมายิงเปรี้ยงใส่หวัดจนร่างหวัดกระเด็นตามแรงปืนเพื่อลองวิชาคงกระพัน ส่วนเสือหวัดที่เคยขอให้ลาซอบวชตลอดชีวิตแล้วจะยกโทษให้ถือซะว่าลูกชายได้เกิดใหม่ในพระเหลืองแต่พอรู้ว่า ลาซอไม่อยากบวชแต่แอบไปเรียนวิชาอาคมไสยดำกับกายเพชร ทำให้เสือหวัดคิดว่าลาซอคงกู่ไม่กลับแล้ว จึงจัดการจับกายเพชรไปขังไว้ที่จวนเจ้าเมืองท่าคีรีที่มีคุกใต้ดิน กายเพชรรออยู่ในคุกใต้ดินโดยใช้ยันของเสือหวัดสะกดไว้เพื่อกันหนี เพราะกายเพชรกับลาซอมีหัวใจเชื่อมกัน และพยายามยับยั้งไม่ให้ลาซอต้องถลำลึกไปมากกว่านี้ และแล้วเมื่อยี่หวาได้เจอกับเยี่ยมอีกครั้งเยี่ยมจึงบอกไปว่าไม่มีไอ้เบลอคนเดิมอีกต่อไป มีแต่เยี่ยมลูกชายของขุนยอดที่ถูกไอ้เสือหวัดกับลูกชายฆ่ายกครัวเท่านั้นยี่หวาจึงบอกว่าข้าไม่มีวันยอมให้เองทำอะไรพ่อข้ากับพี่ข้าหรอก เยี่ยมเจ็บปวดใจมากเมื่อพบว่าผู้หญิงที่เขารักคือลูกสาวของศัตรู ที่ฆ่าครอบครัวตัวเองเขาจึงถอดสร้อยเขี้ยวพญาหมูป่าคืนแก่ยี่หวาเพื่อตัดขาดจากเธอ ยี่หวาตัดสินใจสืบหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของพ่อเพื่อพิสูจน์ว่าเสือหวัดไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่ใครกล่าวหา การสืบค้นทำให้เธอพบพิรุธหลายอย่างและเริ่มตระหนักว่าเหตุการณ์ในอดีตอาจถูกบิดเบือน หลักฐานหลายอย่างเริ่มชี้ชัดว่าความจริงในอดีตไม่ได้เป็นอย่างที่เยี่ยมเชื่อมาโดยตลอด ช้างช่วยยิหวาหาหลักฐาน ช้างปลอมตัวแจกใบปลิวให้ชาวบ้านชุมนุมกันและไล่เจ้าเมืองออก ช้างอยากให้เจ้าเมืองโดนจับ เยี่ยมร่ำเรียนวิชาไสยเวทจนเก่งมากขึ้นและหาโอกาสกลับมาจัดการลาซออีกครั้ง เยี่ยมตัดสินใจลงมือคิดจะฆ่าลาซอเพื่อล้างแค้น เขาใช้อาคมทำร้ายไปที่หัวใจของลาซอ ยี่หวาที่วิ่งเข้ามาห้ามก็เจ็บหัวใจตามไปด้วย เยี่ยมที่เป็นห่วงจึงหยุดทำร้ายลาซอและตรงเข้าไปดูอาการของยี่หวาทันที ซึ่งในตอนนั้นก็มีเสือหวัดและแช่มเข้ามาดูอาการของยี่หวาด้วย เมื่อเยี่ยมที่ยังคงแค้นและร้อนวิชาจึงลองใช้วิชาคงกระพันคิดจะทำอะไรบางอย่าง เสือหวัดบอกเยี่ยมว่าเองเป็นคนดีมีคุณธรรมถึงได้ครอบครองเหล็กไหล แต่ห้ามใช้ของศักดิ์สิทธิ์ในทางที่ผิดเด็ดขาด เยี่ยมไม่ฟังจึงปล่อยพลังระเบิดหินหน้าผาจนยี่หวาเสือหวัดและเนียมที่ยืนอยู่ก็ไม่อาจต้านทานได้ ซึ่งลาซอก็ฝึกวิชาหายตัวด้วยเช่นกัน เยี่ยมใช้วิชาหายตัวมาทำร้ายเสือหวัดด้วย สร้างความตกใจให้ทั้งยี่หวาและเสือหวัดเป็นอย่างมาก เยี่ยมยังคงแบกความแค้นในอดีตไว้ในใจ เพราะเชื่อมั่นว่าครอบครัวยี่หวาคือผู้ทำลายครอบครัวของตน ขณะที่ยี่หวาเลือกยืนอยู่ข้างเขา แม้จะรู้ว่าตนเองอาจกลายเป็นเป้าหมายของความเกลียดชัง ในขณะที่พ่อเฒ่าขัวพุทธเตือนลาซอไปว่ามิจฉาทิฐิที่ครอบงำจะทำให้ชีวิตเองตกต่ำ ลาซอจึงบอกไปว่านิมนต์พ่อท่านไปเทศนาต่อชาติหน้าเถอะ ลาซอถลำลึกสู่อาคมมนต์ดำกลายเป็นภัยกับทุกฝ่าย ยี่หวาพยายามหยุดพี่ชายแต่ไม่สำเร็จ ที่ชายป่าท่าคีรี ตอนกลางวัน เยี่ยม ยี่หวา หวัด แช่ม ยี่หวาตกใจเมื่อรู้ว่าลุงเนียมตายแล้ว ส่วนลาซอก็ถูกกายเพชรครอบงำถลำลึกกับไสยเวทมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความหวังว่าจะปกป้องครอบครัวและลบล้างคำทำนาย แต่ยิ่งใช้พลังเหล่านั้น เขายิ่งสูญเสียตัวตน และเริ่มตระหนักว่าการกระทำของตนกำลังนำพาความสูญเสียมาสู่คนรอบข้าง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น เมื่อยี่หวาถูกทำร้ายอย่างรุนแรง กายเพชรกลับมาคิดจะฆ่ายี่หวา แต่เยี่ยมเอาตัวไปปกป้องยี่หวาเอาไว้ จนทำให้เยี่ยมได้รับบาดเจ็บ เยี่ยมยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเธอ เหตุการณ์นี้ทำให้เยี่ยมเริ่มตั้งคำถามกับความแค้นในใจตัวเอง จากชายที่มีเป้าหมายเพียงการล้างแค้น เขาเริ่มกลายเป็นชายที่ต้องการปกป้องคนรักมากกว่าทำลายศัตรู ความรักเริ่มมีพลังเหนือความแค้น ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยว่าผู้มีอำนาจในเมือง เจ้าเมืองด้วง คือผู้อยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมทั้งหมด ใช้คำทำนายและความเชื่อเป็นเครื่องมือควบคุมผู้คน และใส่ร้ายเสือหวัดให้เป็นแพะรับบาป เพื่อกำจัดศัตรู และรวบอำนาจไว้กับตัวเอง ทำให้เยี่ยมรู้ว่าเขาถูกชี้นำให้เข้าใจผิดมาตลอด ศัตรูตัวจริงไม่ใช่ครอบครัวยิหวา เยี่ยมรู้ความจริงแล้วว่าเหตุการณ์ฆ่ายกครัวเป็นฝีมือของเสือผุดที่ครอบงำให้ลาซอร่วมมือด้วย เสือผุดแปลงกายเป็นเสือหวัดเพื่อทำร้ายครอบครัวของขุนยอดนั่นเอง ผู้มีอำนาจที่แท้จริงถูกโค่นล้ม ชุมชนหลุดพ้นจากความกลัวที่ครอบงำมานาน ความแค้นที่เยี่ยมยึดถือมาทั้งชีวิต จึงกลายเป็นภาพลวงตา เรื่องราวดำเนินไปสู่โศกนาฏกรรม เมื่อเกิดสงครามอาคมครั้งใหญ่ เสือหวัดเลือกเสียสละชีวิต เพื่อหยุดอาคมต้องห้าม ยิหวาสูญเสียพ่อ ส่วนลาซอที่ถลำลึกกับอาคมมนต์ดำ เริ่มสำนึกในความผิดของตน แต่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไปได้ ในที่สุดลาซอเลือกช่วยยิหวา และยอมแลกด้วยชีวิตของตนเอง การตายของเขากลายเป็นการไถ่บาป และเป็นจุดสิ้นสุดวงจรความแค้นภายในครอบครัว ส่วนปั้นก็ได้เป็นโปริสตามที่เขาฝันเอาไว้ แต่พ่อของเขาต้องมาตายด้วยน้ำมือของผู้มีอำนาจ เมื่อศัตรูตัวจริงถูกเปิดโปงและถูกกำจัด วงจรแห่งการล้างแค้นของสองตระกูลก็สิ้นสุดลงอย่างแท้จริง เยี่ยมยอมรับความผิดพลาดของตน เลือกออกเดินทางเพื่อชดใช้ในสิ่งที่เคยทำผิด เยี่ยมเลือกปล่อยวางอดีต ยอมรับความจริง และเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น แทนการใช้ชีวิตด้วยความแค้น ยิหวาเลือกละทิ้งเส้นทางอาคม เลือกอยู่ดูแลชุมชน สืบทอดความดีและความจริงของครอบครัว ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สุดท้าย ยิหวาและเยี่ยมได้พบกันอีกครั้ง ทั้งคู่กอดกันด้วยความดีใจ ความแค้นจบลงด้วยความจริง ความรัก การให้อภัย และความเข้าใจ คืออิสรภาพที่แท้จริงของหัวใจ ทั้งสองยังคงรักกัน และเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่อไปอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ